สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้อยากจะมาพูดถึงนะตัวราคา Bitcoin นะครับที่ดูเหมือนว่า รอสัญญาณอะไรบางอย่างอยู่นะครับที่ยังไม่วิ่งไปไหนเลยนะ จริงๆก็ไม่ใช่แค่ Bitcoin นะก็รวมถึงตลาดคริปโตโดยรวมทั้งหมดด้วยนะครับ ซึ่งถ้าดูภาพรวม Macro Economic เนี่ยตลาด Traditional Market ตลาดหุ้นนั้นเนี่ย เปิดตลาดมานะของตัว ดาวโจนส์นะก็ย่อต่ำลงมานะครับ S&P 500 ก็แดงอยู่นะตอนนี้ส่วน NASDAQ นะแล้วก็ตัว Russell นั้นเนี่ยก็เขียวนะครับก็ขึ้นมาประมาณนิดหน่อยนะจุด13 จุดถึง3%นะครับ 15.82 จุดนะแล้วก็ ตัว Russell 2,000 นั้นก็ 12.69 จุดนะในส่วนของ ตัวราคาตลาดคริปโตนั้นเนี่ยตัว Bitcoin นะตอนนี้ก็Bitcoin ก็ยังอยู่ที่เลเวลประมาณ 20,000 20,000 ต้นๆอยู่นะครับแล้วก็ในรอบ 7 วันที่ผ่านมาเนี่ยก็เกือบจะทุก coin นะใน top 10 top 20 coin เนี่ยก็แดงหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น Bitcoin นะ7วันที่ผ่านมาย่อต่ำลงมา 9% นะตัว Ethereum 12% นะแล้วก็ Cardano 9% นะCardano 17% นะ XRP 9% นะ Solana ก็ประมาณ 17% นะ Dogecoin 18% นะตัว Polkadot 13% นะดูภาพรวม Economic ตอนนี้นั่นเนี่ยก็เรียกว่า ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักนะครับ อันนี้เป็นตัวค่า natural gas นะค่าราคาแก๊สนะครับเชื้อเพลิงนะก็พุ่งสูงขึ้นนะทำสถิตินะ พุ่งสูงที่ราคานี้นะเนี่ยก็ประมาณปี 2008 นะอันนี้ก็ผ่านมาเกือบจะ 10 กว่าปีแล้วนะ 12 ปีนะครับที่ทำ all time high นะในรอบ 12 ปีที่ผ่านมานะครับซึ่งอันนี้ก็ น่าจะสะท้อนไปที่เงินเฟ้อด้วยนะครับที่ เพราะว่าพลังงานตัวแก๊สนั่นเนี่ยก็เป็นหนึ่งในค่าที่จะไปคำนวณเงินเฟ้อเหมือนกันนะก็ต้องดูว่าจะทำส่งผลกระทบมากน้อยแค่ไหนนะกับเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกานะครับที่ล่าสุดนั่นก็คืออยู่ที่ประมาณ 8.5% นะเดี๋ยวต้องดูประกาศอีกทีนะในช่วงวันที่ 13 เดือนกันยายนเนี่ยนะว่าเงินเฟ้อจะย่อต่ำลงมาจากเดิมหรือเปล่านะครับ แล้วก็ดูกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะครับซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลนะ Global Container Freight Index นะซึ่งเรียกว่าเป็นการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศนะของ Freight Forwarder ต่างๆนะที่เป็น Container Freight นะครับ เป็นการขนส่งสินค้าทางเรือนะซึ่งจะสังเกตว่าก็ย่อต่ำลงมานะในรอบ 15 เดือนที่ผ่านมานะอยู่ในจุดเดียวกันกับที่เคยเกิดขึ้นนะเมื่อช่วงประมาณต้นปี 2011 นะหลังช่วงโควิดรอบหลังช่วงโควิดนะครับก็ดีขึ้นในการที่จะ ขนส่งสินค้านะแต่ตอนนี้ก็ย่อต่ำลงมาก็แสดงให้เห็นว่ากิจกรรมทาง เศรษฐกิจของโลกนั้นเนี่ยก็ไม่คึกคักนะไม่คึกคักนะครับก็อาจจะ มีเป็นผลกระทบต่อเนื่องไปนะที่อาจจะทำให้เกิด recession หรือว่าเศรษฐกิจสภาวะเศรษฐกิจถดถอยก็เป็นได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราดูตัว housing market นะตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่สหรัฐอเมริกานะตัว indicator ต่างๆนั้นเนี่ยก็ย่อต่ำลงมาหมดเลยนะทั้งยอดการขายบ้านการสร้างบ้านนะการซื้ออุปกรณ์ตกแต่งบ้านนะก็ย่อต่ำลงมาเลยนะก็ ถือว่าเป็นอีก indicator ตัวหนึ่งนะที่ชี้ให้เห็นว่าเราอาจจะกำลังที่จะเข้าสู่เศรษฐกิจ ภาวะถดถอยนะ real recession แล้วก็เป็นได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นหนึ่งใน indicator นะตัว US Top 10 Leading Economic Indicator นะ year over year นะที่ใช้วัดนะครับว่าจะเข้าสู่เศรษฐกิจภาวะถดถอยหรือเปล่านะเป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ The Macro Compass นะ .substack.com นะ ก็เป็นข้อมูลที่เอาตัว indicator ต่างๆนะมา 10 leading indicator เนี่ยมา combine กันนะแล้วก็วัดดูนะว่าถ้าเส้นสีเหลืองตรงนี้นั้นเนี่ยย่อต่ำกว่าเลเวลเส้นสีแดงตรงนี้นั่นเนี่ยก็แสดงว่า กำลังจะเข้าสู่นะสหรัฐอเมริกากำลังจะเข้าสู่เศรษฐกิจภาวะถดถอยนะซึ่งก็จะส่งผลกระทบกับทั่วโลกเลยนะจริงทุกๆครั้งที่เส้นสีเหลืองนั้นเนี่ยมันดิ่งลงมาหาเส้นสีแดงเนี่ยก็มีบางครั้งเหมือนกันนะที่ดิ่งลงมาแล้วก็วิ่งกลับขึ้นไปนะครับ อย่างเช่นครั้งนี้นะดิ่งลงมาแล้วก็วิ่งกลับขึ้นไปนะดิ่งมาแล้วก็วิ่งกลับขึ้นไปอันนี้เหมือนกันนะแต่บาง โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมคิดว่าเกินครึ่งนะก็คือถ้าย่อต่ำลงมาแล้วก็คือจะทะลุนะ เลเวลสีแดงตรงนี้นะแล้วก็ เข้าสู่เศรษฐกิจภาวะถดถอยนะตอนนี้เองนั้นเนี่ยเส้นสีเหลืองตรงนี้ก็อยู่ที่เลเวลตรงนี้นะเดี๋ยวต้องดูว่าจะ ย่อต่ำลงมากว่าเส้นนี้หรือเปล่านะครับ ข้อมูลอื่นๆอันนี้เป็นตารางเงินเฟ้อนะ เงินเฟ้อนั้นเนี่ยทาง สหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 8.5% นะตัวสหราชอาณาจักรอังกฤษเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10.18 10.1% นะก็มีข่าวจาก มีข่าวนะว่าธนาคาร Citibank เองเนี่ยก็ประเมินว่าจะพุ่งไปที่ประมาณ 18% นะในช่วงเดือนมกราคมที่จะถึงเนี่ยนะก็ ถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะในแง่ของจะทำให้สินทรัพย์เสี่ยงนั้นเนี่ยมีราคาที่วิ่งขึ้นไปนะเพราะว่า ถ้าอังกฤษยังมีเงินเฟ้อที่สูงนะแต่ในขณะเดียวกันนะที่แนวโน้มของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยดูเหมือนเงินเฟ้อจะย่อต่ำลงมานะดูจากราคาน้ำมันประกอบนั้นเนี่ย แต่ว่าถ้าเกิดตัว UK ยังสูงอยู่นั้นผมคิดว่าก็โดยภาพรวมนั้นเนี่ยก็น่าจะยังไม่สนับสนุนสินทรัพย์เสี่ยงนะที่จะให้วิ่งขึ้นไปนะรวมถึงตลาดหุ้นแล้วก็ตัว Bitcoin นะครับแล้วก็ตลาดคริปโตด้วยนะ แล้วก็อีกอีเวนต์หนึ่งนะที่จะมาถึงนะก็คือทางเฟด chairman นะโจโรมพาวนะก็ จะมีการไปแสดงวิสัยทัศน์นะในงาน Jackson Hole Meeting นะครับอย่างที่ผมแท็กไว้ใน ในตัว ชาร์ตตรงนี้นะในกราฟราคา Bitcoin ตรงนี้นะซึ่งที่จะเกิดขึ้นนะน่าจะคืนวันศุกร์นะครับ ของสหรัฐอเมริกานั้นจะคาบเกี่ยวไปถึงช่วง เช้าวันเสาร์นะของเวลาบ้านเรานะครับซึ่งก็จะเป็นอีกอีเวนต์หนึ่งนะที่ทางโจโรมพานั้นเนี่ยจะได้ออกมาแสดงวิสัยทัศน์นะครับแล้วก็ดูว่าแนวโน้ม เขาดูแนวโน้มเขาด้วยว่าจะมีการแนวโน้มที่จะมีการขึ้นดอกเบี้ยยังไงบ้างนะที่โดยที่จะมีการประชุมครั้งต่อไปนั่นเนี่ยก็คือ วันที่ประมาณวันที่ 21 เดือน September นะ FOMC meeting ครั้งต่อไปนะครับดูเหมือนว่าตลาดตอนนี้ก็ยังกด sideway อยู่ตรงนี้นะเพื่อที่จะรอความชัดเจนจากวันนี้นะในช่วงวันศุกร์วันเสาร์ที่จะมาถึงเนี่ยนะครับ แล้วก็ดูภาพใหญ่นะทางจีนนั้นเนี่ยก็มีการ cut rate นะตัดดอกเบี้ยลงนะผมเข้าใจว่า น่า จะเป็นการ กระตุ้นนะเศรษฐกิจภายในประเทศนะเพราะเศรษฐกิจจีนเองนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเงินกู้ 5 ปีนั้นเนี่ยก็ เปลี่ยนย่อลดลงมานะลดดอกเบี้ยลงมาจาก 4.3% นะจากเป็น 4.3% นะจาก 4.45% นะดอกเบี้ยเงินกู้ 1 ปีนั้นเนี่ยก็เป็น ย่อลงมาเหลือ 3.65% จาก 3.7% นะครับอันนี้ก็เป็น ภาพรวมนะของเศรษฐกิจ ทั่วโลกตอนนี้นะครับดูเหมือนว่า ก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักนะครับดูเหมือนว่าจะ ไปสู่นะครับตัวเศรษฐกิจภาวะถดถอยได้เหมือนกันนะต้องรอดูกันต่อไปนะแต่ว่าถ้าเรามาดูในแง่ของตัว Bitcoin แล้วนั้นเนี่ยดูหน่อยซิว่าในช่วงที่เศรษฐกิจ สภาพเศรษฐกิจไม่ค่อยสนับสนุนสินทรัพย์เสี่ยงนะรวมถึงตัว Bitcoin อยู่ตอนนี้นั้นเนี่ยภาพรวมแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะมีคนเก็บ Bitcoin อยู่เยอะหรือเปล่านะถ้าเรามาดูข้อมูล on chain นะจากเว็บไซต์ CryptoQuant ตรงนี้เราจะสังเกตว่าเส้นสีฟ้าเข้มตรงนี้ข้างล่างตรงนี้นะก็แสดงให้เห็นนะว่ามี Bitcoin นะไหลออกจาก Exchange นะไหลออกจาก Exchange นะ ตรงนี้ก็แสดงให้เห็นนะว่า มีคนนะซื้อ Bitcoin นะแล้วก็ถอนออกจาก Exchange นะไปเก็บไว้อาจจะไปเก็บไว้ใน Cold Wallet ก็เป็นได้นะครับ สังเกตว่าถึงแม้ว่าราคาจะย่อต่ำลงมาอยู่นะแต่ว่ามีการซื้อ Bitcoin แล้วก็ถอน Bitcoin ออกจาก Exchange นะครับเพื่อที่จะไปเก็บไว้ใน Wallet นะครับจะสังเกตเห็นว่าทุกๆครั้งนะ ที่มีการที่กราฟเส้นสีน้ำเงินเนี่ยวิ่งขึ้นนะ วิ่งขึ้นแบบนี้นะจะสังเกตว่านั่นหมายถึงมีคนส่ง Bitcoin เข้าไปใน Exchange นะครับ ก็ประเมินได้ว่าจะมีการขาย Bitcoin นะครับเราก็จะสังเกตว่าราคาของ Bitcoin นะเส้นสีขาวด้านบนนั้นเนี่ยก็จะย่อต่ำลงมานะครับแต่ครั้งนี้ค่อนข้างแปลกนะจะสังเกตว่าราคาถึงแม้ราคา Bitcoin จะย่อต่ำลงมาตั้งแต่ช่วงเดือน November ปี 2021 นะแต่ว่าเทรนด์นะ ของจำนวน Bitcoin ที่อยู่ใน Exchange นั้นเนี่ยถือว่าย่อต่ำลงมานะมีนั่นหมายถึงว่ามีคน เก็บ Bitcoin เยอะมากขึ้นนะคำถามก็คือว่าแล้วทำไมราคา Bitcoin ยังย่อ ต่ำลงอยู่นะถึงแม้ว่า จะมีคนเก็บเพิ่มมากขึ้นแบบนี้นะ ถ้าจริงๆถ้าลองมาดูนะว่ามีจำนวน Bitcoin ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์อยู่ตอนนี้นะที่มีให้เทรดอยู่ใน Exchange นะมีข้อมูลจากเว็บไซต์ Finbold เนี่ยนะเขา breakdown ให้ดูนะว่าแต่ address เนี่ยมีการถือ Bitcoin จำนวนเท่าไหร่แล้วก็โฮนานแค่ไหนนะ มีข้อมูลนะว่ามีจำนวน Bitcoin นะที่ถือมา มากกว่า 5 ปีแล้วนั้นเนี่ยมีจำนวน Bitcoin ที่ถืออยู่ในระยะเวลานี้นั้นเนี่ยประมาณ 17.87 ล้าน Bitcoin นะที่ถืออยู่มากกว่า 5 ปีนะครับซึ่งจากข้อมูลตรงนี้นั้นเนี่ยก็ถือได้ว่า 17.87 ล้าน Bitcoin เนี่ยถือเป็นคิดเป็นประมาณ 90% นะของจำนวน Bitcoin ทั้งหมดนะที่มีอยู่ supply อยู่ตอนนี้นะ Bitcoin ทั้งหมดที่มีอยู่ supply ตอนนี้นั้นเนี่ยเรียกว่ามีอยู่ประมาณ 19.12 ล้าน BTC นะครับนั่นหมายถึงว่าราคาความผันผวนที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นั้นเนี่ยเกิดมาจาก Bitcoin แค่ประมาณ 10% เองนะที่มี supply อยู่ให้เทรดตอนนี้ 10% นั้นเนี่ยสร้างความผันผวนนะให้กับราคา Bitcoin มากเลยทีเดียวนะที่มีการขึ้นลงแบบนี้นะจากประมาณ 30,000 ลงที่มาที่ประมาณ 20,000 นั้นเนี่ยภายในเวลาไม่ถึงปีด้วยซ้ำนะครับจากเดือน มิถุนาที่ผ่านมานะเราอยู่ที่ประมาณ 30,000 อยู่เลยนะ ตอนนี้ผ่านมา2เดือน2เดือนนั้นเนี่ยก็ กลับมาที่ประมาณ 20,000 ต้นๆแล้วนะ ในช่วงประมาณต้นเดือนมิถุนาอยู่ที่ประมาณ 30,000 นะครับ ช่วงประมาณ กลางเดือนมิถุนาเนี่ยเราย่อต่ำลงไปถึงที่ประมาณ 17,000 ด้วยซ้ำนะสิ่งที่ทำให้เกิดความผันผวนนั้นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเกิดมาจาก มีการเลเวอเรจมากจนเกินไปนะกับตลาดกับตัว Bitcoin นะซึ่งจะสังเกตว่า ในช่วงนี้สังเกตว่าอย่างในช่วงเดือนมิถุนาที่ผ่านมาแท่งสีเขียวนั่นเนี่ยก็คือคนที่ไป long ไว้นะ ไป long ไว้แต่ราคา Bitcoin มันย่อต่ำลงนะก็โดน liquidate กลับมานั่น ผมคิดว่านี่เป็นสาเหตุนะที่ทำให้ เกิดความผันผวนขึ้นเยอะมากๆเลยนะในตลาดคริปโตในตัวโดยเฉพาะในกับตัว Bitcoin ด้วยนะครับแล้วก็ล่าสุดนั้นเนี่ยในช่วงวันที่ 19 เดือนสิงหาที่ผ่านมานั้นเนี่ยมีคนไป long Bitcoin ไว้นะแล้วก็โดน liquidate นะโดนล้างพอร์ตไปเนี่ยเป็นจำนวนประมาณ562 ล้าน562 ล้าน เหรียญสหรัฐนะครับก็ถือว่ากล้ามากนะกล้าไป long Bitcoin ในช่วงขาลงนะครับในช่วงเศรษฐกิจไม่ค่อยดีแบบนี้นะครับนั่นก็เป็นหนึ่งในสาเหตุนะที่เราเห็นราคา Bitcoin มีความผันผวนนะเพราะว่ามีการเลเวอเรจมากซะเหลือเกินนะในตลาดคริปโตในตัว Bitcoin นะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลนะที่ผมอยากจะมาแชร์วันนี้นะครับ ก็สายโฮนั้นเนี่ยก็เรียกว่าถือ Bitcoin เก็บ Bitcoin อย่างต่อเนื่องนะในช่วงที่ถึงแม้ว่าราคามันจะย่อต่ำลงนะแต่ว่าแน่นอนความผันผวนก็ยังเกิดขึ้นนะเพราะมีคนที่ไปเลเวอเรจค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ก็วันนี้คงมีข้อมูลสั้นๆมาแชร์เท่านี้ครับยังไงก็อย่าลืมไป ร่วมกลุ่ม Telegram นะแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดเป็นผู้สนับสนุนช่อง Bitcoin ลงทุนบอยได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับวันนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ